หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับเล็กๆน้อยๆกับบีบีกัน EP 5 นะครับมาถึงอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่จำเป็นควรจะมีถ้าเกิดเราเล่นบีบีกันปืนอัดแก๊สนะครับ ซึ่งเครื่องมือทั่วไปจิปาถะของบีบีกันก็เหมือนกับอุปกรณ์อื่นนะครับ ที่ต้องมีเครื่องมือในการทำงานนะ อันนี้ตู้ที่ผมเก็บอุปกรณ์บีบีกันที่ผมเล่นเพราะผมเล่นเป็นงานอดิเรกเนาะก็จะไม่มีที่ <laughs> เป็นทำเป็นหลักแหล่งแล้วผมก็จะไว้ในตู้นี้นะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะญี่ปุ่นตัวหนึ่งเอาไว้ทำงานเวลาถ่ายคลิปหรือว่าซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นแบบที่เก็บเครื่องมือของผมนะครับ ก็นี่จะยกไปไหนเวลาทำงานนะ ก็จะมี ของต่างๆอันนี้กล่องไว้ใส่ก็มีพวก เครื่องมือปัจจงปัจแจอะไรต่างๆ โอลิงที่ไว้ซ่อมน้องน็อตค้อนที่ควรใช้คือเป็นค้อนยางพลาสติกแบบนี้นะครับ ที่จะใช้ในงานบีบีกันเนาะไขควงสารพัดหัวนะครับ ไขควงเล็กนี่ก็มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยตามเนี้ยที่เพื่อนเห็นเนี่ยครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างก็คือสำหรับปืนบีบีกันอัดแก๊สนะครับ เวลาเล่นนะ มันก็อาจจะมีแก๊สรั่วซึม ต้องซ่อมต้องเปลี่ยนโอลิงต้องอะไรก็ตามใช่ไหม เวลาจะขันตัววาล์วต่างๆอ่ะมันต้องมีเครื่องมือเฉพาะขัน แต่บางท่านที่มีทักษะทางช่างอ่ะท่านก็ทำเครื่องมือเองนะครับ ก็คืออาจจะใช้คีมแบบนี้ทำนะครับ ก็คือผมก็เคยทำแหละเคยมีอยู่อันนึงทำแรก ๆที่เล่นนะ แต่มันก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าสำหรับ วาล์ว ผมยกตัวอย่างปืนสั้นอัดแก๊สง่ายๆแล้วกันนะครับ อย่างปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ คือเนี่ยมันจะมีวาล์วที่ magazine เห็นไหมครับ เราจะต้อง มีเครื่องมือพิเศษที่ขันวาล์วพวกนี้ซึ่งแต่เดิมผมใช้เนี่ยแบบนี้ตอนแรกผมก็เคยใช้แบบที่เขาสอนกันทำแต่มันไม่ค่อยดี ผมก็เลยลงทุนซื้อแบบนี้ แต่นี่ผมซื้อมาเกือบจะ10 ปีแล้วมั้งตั้งแต่สมัยมีสะพานเหล็กของถมครับ อันนี้ซื้อร้านเจรัตจำได้เลยถูกมากนะ ตอนนั้นไม่แพงอย่างสมัยนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็มีราคาอยู่แต่ก็มีขายทั่วไปทั้ง Lazada อะไรเนี้ย มันจะมี3หัวนะครับ ก็คือหัวหนึ่งไว้ไข วาล์วเติมเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นลักษณะแบบนี้จะไว้ไขวาล์วจ่ายนะครับนี่ ส่วนใหญ่จะขายได้หมดไต้หวันญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ magazine ของ P229 นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของมารุอินี่ฮะก็ใช้ได้หมดนะครับ เหมือนกันหมดเท่ากันหมดครับนี่เห็นไหม นี่ ได้ขายได้หมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นไขวาล์วปืนแก๊สปืนยาวแก๊สนะพวกระบบ WA ขายได้แบบนี้ผมเคยใช้อยู่ขายอยู่ตอนซ่อมนะ แต่พอมาใช้ WE แล้วไม่ค่อยได้ถอดซ่อมมาก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้มันไขค่อนข้างยากเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมผมไปได้ตัวใหม่มาครับเป็นแบบนี้นี่ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนเผื่ออยากจะหาซื้อหามาใช้นะครับเป็นลักษณะเหมือนไขควงนะครับอันนี้ผมได้มาจาก Lucky Airsoft นะครับแล้วก็มีแบบธรรมดาก็มีก็แล้วแต่เราจะเลือกหานะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะนี่มันเป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับ เป็นของยี่ห้อ AIP ฮ่องกงนะครับคล้ายกันมี3หัวเหมือนกันก็คือไขวาล์วเติม วาล์วจ่ายแล้วก็ตัวนี้ก็ไขระบบ WA แล้วก็ไขเห็นว่าไขของ KSC ได้ปืนยาว KSC นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะสำหรับวันนี้ก็แบบมาแนะนำเพื่อนๆเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดแบบว่าอยากจะเล่นอะไรแบบนี้นะครับเล่นปืนแก๊สมันจะมีเครื่องมือเฉพาะนะครับในส่วนการหาก็แล้วแต่เพื่อนๆมิตรสหายจะหาแบบไหนมาใช้นะครับแล้วก็ราคาก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ